สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตุ๊กตาบ้าบีมาแล้วจ้า คุณผู้ชมค่ะวันนี้จะมาทำผัดพริก
คือนั้นเฮียหลับ
หมูป่ากันนะคะ ดูหมูป่าเนื้อสวยสวยสวยมากหนังก็สวยมากเลยนะคะ
กำลังจะหัน ก่อนที่จะ แขนก่อน
คุณผู้ชมค่ะก่อนไปทำก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด
ก็
Subscribe กดแชร์ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะจ๊ะ
นั่ง
ไปค่ะ
กระจก สะใจหรือพอใจ
เปิดเตาแล้วนะ
เฮีย
เราก็เอาพริกแกงใส่ไปเลยวันนี้เราจะใช้ลูกผสมนะคะก็จะมี
ก็เลย
พริกแกง
เฮียก็เลยคิดว่าหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเฮีย
ธรรมดานะคะ กับพริกแกงป่า
ก็เลย เห็นตรงนั้นที่เป็นภาพของ
ผสมกัน
เฮียก็ยังคงเข้าข้างตัวเองว่าคิดไปเอง
นี่
เลย
มันก็จะได้กลิ่นหอมไปอีกแบบนึงนะคะ โอ้ยช่วงนี้จะกระเด็นเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ตูหน้าร้าน
คือกระเด็นเยอะมาก เดี๋ยวเราจะใส่ หมูลงไปเลยดีกว่าเนาะ
ว่า
มันพุ่งทะยานออกมาจากกระทะกันเลยค่ะ
อยู่หน้าประตูนะคะก็มีเสียงนั้นนะคะเป็นเสียงผมไม่แน่ใจ
คั่วไปทั้งที่มีหมูอยู่นี่แหละ
ไม้ลงมา เขาอยู่ไม่ได้เฮียก็ไม่รู้เลย เฮียก็เลยเริ่มจากตรงนี้ แล้วก็กำลังจะเดินไปเปิดประตู
พริกแกงป่าก็จะหอมไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ พวกเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พริกแกงธรรมดาก็มีความหอมไปอีกแบบพอมาผสมกันเนี่ย
คนนี้ก็
หอมเข้าท่าเลยนะคะคุณผู้ชม
ว่า ตรงนี้สูงค่ะ เฮียก็เลยหันกลับมามองหา
หมูเริ่มจะสุกแล้ว เดี๋ยวเราใส่น้ำลงไปสักนิดนึงนะคะเพราะว่าน้ำแห้งมาก
แต่แล้ว เดินมา
ใส่น้ำให้พอคลุกคลิก
เฮียก็เลย
กลิ่นก็ฉุนเอาเรื่องเหมือนกันนะ
ว่ามันเป็นเรื่องอย่างรู้สึก สิ่ง แล้วเสร็จแล้วเฮียก็ทำท่าหัวเราะ
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำอีกสักนิดนึง
เขาเลย
แล้วก็จะปรุงรสกันเลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่า
ใส่สักหนึ่งทัพพี
เขาก็ถามว่า
ปรุงรสกันก่อนนะ
แล้วน้องสาวก็เลยบอกว่า
ซอสฝาเขียว เดี๋ยวต้องเอาทัพพีมาลอง
ฝนตกแล้วก็
กลัวมันจะไหล
สีดำ
ออกไปเยอะ
เขาก็เลยเดินไป
เอาละ
หน้าประตูก็เปิดประตูไปเลยว่าก็ไม่ได้เห็น
ซอสหอยนางรม
ก็ไม่รู้สึกว่าเพื่อนเขา ก็รู้สึกว่าแค่คนเดียวที่ทำได้ แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่า น้องชาย
ใส่ตามใจฉันนะคะ
มาแล้ว เราก็เลยบอกว่า
โอ้
หลบฝนขอข้ามหลบฝนได้ไหมฝน ในความฝัน
เกือบไปแล้วไม่ล่ะ
ไม่ได้รบกวนหรือว่ารู้สึกว่าเสียงเสียอะไร
น้ำแบบขลุกขลิกนะคะหูหั่นชิ้นใหญ่โตโมโหระทึกมากเลยค่ะคุณผู้ชม ชิ้นแบบคำเดียวเต็มปาก เดี๋ยวเราใส่รสดีแล้วก็น้ำตาลสักหน่อยนะคะ รสชาติจะได้เข้มข้น รสดีนะคะ เดี๋ยวเราเอาพวกเครื่อง เคียงใส่ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยชิมโอ้ยน้ำตาลเกาะติด ทัพพีหมดเลย เราก็จะใส่มีพริกไทยเม็ดนะคะ พริกไทยเม็ด มีใบมะกรูด นี่อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ใบมะกรูด แล้วก็มีลูกโดด ลูกโดดนะคะ ใบกะเพรา อันนี้ใส่เยอะหน่อย แค่นี้นะคะ โชว์แค่นี้นะคะ ที่เหลือ จัดลงไปเลย ใส่เยอะๆก็จะมีกลิ่นหอม นะ บางทีหมูป่าเนี่ย เคยทานเนี่ยมันมีกลิ่นสาบตัวของมันอยู่นะคุณผู้ชม แต่เราก็ใส่พวก เครื่องเคียงเยอะๆหน่อย กลิ่นสาบมันจะได้ไม่ออกมาเยอะเนาะ เนี่ยน้ำไม่มีแล้ว แบบแห้งๆไปเนาะคุณผู้ชมเนาะ คลุกคลิก หรือเราจะเพิ่มน้ำลงไปหน่อยไม่เอาดีกว่านี่ไงเหงอะงักแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราชิมนะ สุกแล้วนะคะคุณผู้ชมรสชาติก็เข้าท่าแล้วเดี๋ยวเราไปจัดลงจานกันเลยนะจ๊ะไปค่ะ คุณผู้ชมอยากจะบอกว่า กลิ่นมันหอมมากเลยนะคะ พริกแกง เอามาผสมกันน่ะแกงเผ็ดกับแกงธรรมดา กลิ่นหอมมาก หอม แต่ยังไม่ได้ลองชิมตัวเนื้อหมูป่าเลยนะคะว่ามัน เหนียวหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้ ชิมแต่น้ำแกงอร่อยอยู่ เอาละเอาละ ได้แล้ว คุณผู้ชมค่ะ
ไม่ได้พูดจาอะไร
เป็นไงคะคุณผู้ชม น่าทานไหม ดูความมันของหมูป่านะ ตัวหนังมันเนี่ยกรึบๆมากเลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะ กับข้าวเสร็จแล้วตักข้าวมาทานพร้อมกันนะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
เนี่ยก็เลยรู้สึกว่า